Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Would it be wrong? Would it be right? If I took my life tonight, chances are that I might. Mutilation out of sight, and I contemplation suicide. 'Cause I'm losing my sight, losing my mind. Wish somebody would tell me I'm fine. Losing my sight, losing my mind. Wish somebody would tell me I'm fine. Nothing's alright, nothing is fine.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ใน ตอนนี้คุณอยู่ในรายการการเกมเมอร์ทีตอนนี้คุณอยู่ผมตังกี้แล้วมีแขกรับเชิญคือ สตอขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยตอนนี้เราจะ มาลองเล่น เอ่อบอลนะครับ กับในเกมอยู่ในเกม
ไม่ขอชื่อ
TalesRunner เอากำอะไร ที่ TalesRunner มันก็เออ ยังไงล่ะของแท้เราไม่เล่นกันครับของแท้ถึงมีแต่ไม่เล่นแม่งกากครับเราไม่เล่นของเถื่อนดีกว่าครับ
เชิญกันนะครับ
ใช่ชอบของเถื่อนๆกันครับไม่เถื่อนเราไม่เล่นครับ
เฮ้ยเราใส่มังกร อสรพิษดีกว่า
นี่ปิดบังชุดดีกว่า กูเปิดดูอะไรไหมโอ้โห เออของเถื่อนผมชอบเนี่ยคิตตี้คนน่ารัก หูทองคำนี่มังกรสวยงาม
ใส่รองเท้าอะไรดีครับ
รองเท้าอะไรก็ได้ มาเฮ้ยกำออกไม่ได้เอ้ย ออกดีวะ
น้องใส่รองเท้าที่เลย
ไม่รอนั้นเราไม่พร้อมเล่นไม่รอเราไม่พร้อมเล่น
ใส่รองเท้าอบต
โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยครับกดสิครับ
ออกจากห้องแต่งตัวได้ครับแป๊บนึงครับ ขอไปครับ
โอเค ออกได้คุณกดเลยครับ ปิดก่อน อาจจะหน้าเหมือนหน่อยครับผม
คือเราชาตินี้ตรงนี้ได้
ผมพูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเป็นไอ้พวกแคสเกมอะไรพูดไม่ค่อยเป็นนะ เทลเถื่อนนี้ ยังไงล่ะมันอัปเดตได้ด่านขนมหวานด่านอะไรมาเยอะแยะเลยครับ
แต่ตัวคุณไม่เจอครับคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับสองคนก็ผ่านได้ครับ อันนี้ผมอยากลองชุดเฉย นี่อัปเดตก็มีผมไป
ไม่รู้มันมีอะไรได้
ของอะไรตัววิญญาณมังกรขั้นสามอะไรมาเต็มแล้วอะ เออต้องดูว่ามาไม่รู้แล้วของเถื่อน
ทำไมไม่ นี่
กำ <laughs> ลงมาก็โชว์ขาเลย ไม่ไรอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาเฮ้ยนายเราขอไปก่อนดิ นายอย่าทำอย่างนี้กับเราเลย โอ้ยชุบ
เราไม่มีคนอื่นกันเลยครับ
ผมก็ใส่ชุดอากอน ทั้งสามแล้วปีกที่เกียนอะไรไม่รู้ โห เข้าไม่เยอะว่ะ
ครับเกิดมาแล้วครับ
เข้าไม่เยอะเข้าไม่เยอะ
มันตอนผมแย่ครับ
กำโทษครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งชวนตายอย่าเพิ่งชวนตายอย่าเพิ่งชวนตาย อย่าเพิ่งชวนตายขอรอมัน อย่า ปรับ
แล้วมังกรผมแย่ครับ
มังกรผมก็เทพเหมือนกันครับ นี้เรามาโชว์แค่ด่านเดียวนี้เล่นสามสิบคนครับแต่พวกผมเล่นกันสองคน พวกผมพอใจครับเล่นสองคน แล้วมันเราจะมีสมาอ้าวเออเรามีสมาชิกอีกคนหนึ่งนะครับเขาเป็นโอเว่นเขาชื่อโอเว่นครับ
ผมไม่เสียเลยครับ
แต่ประเด็นคือเขาตกรถครับ <laughs> เขาเรียนพิเศษอยู่อาซีก็ตกรถเข้ามาไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรื่องนี้มันไม่ใช่อุปสรรคครับไปเรามาลองเล่นด่านมังกรกัน อืม
ขอโทษนะครับเมื่อกี้กำลังไม่ออกครับ
อันนั้นปั๊มกาครับเรามาเจอกับ เทพ ชนบอสกับผมดีกว่าเทพลาบ ครับบวกแค่นี้กากาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเอาเฮ้ยเออเยี่ยม
ครับเราเรา
นี่ครับเขาจะแต่งแบบเท่ๆหล่อๆอยู่ หล่อไม่หล่อช่างมันนะครับขอโทษนะครับ โอ้ลองดูวะ ขอโทษ
อยากอยากเป็น
อืมอร่อยเลยถุย ประเด็นคือตอนนี้
คุณเล่นมาคุณออกคุณออกไปก่อนครับ
เออมึงอย่านอกเรื่องสิครับมึงเออต่อครับอย่านอกเรื่องครับมึงมาเถอะครับ
เงียบเงียบครับ คุณก็เงียบเงียบเลยนะครับ
กดหน่อยครับ กูขอร้องนะครับ
แล้วใส่ปีกเหมือนกันเหมือนกันครับ
แบบ เชฟ ออกยี่ วันนี้นะครับมันเกิดปัญหาผิดข้องทางเทคนิคนะฮะ ประเด็นคือกดออกจากห้องแต่งตัวไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไรอ่ะนะนี่นี่อะไรกันเนี่ย เฮ้อเออได้ละโอเค ออก เปล่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเลยครับ นี่มันอะไรกันเหรอ คือพวกเจ้าไม่ใช่ข้าเลยมังกรนี่มันฆ่าพ่อข้าไปแล้วแม่ข้าข้าเจ้าพ่อเข้าแล้วก็พ่อถุย
แบบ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 
ครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ลงมาซ่อนจุดก็ ใส่เอาลงก็แป้งโอ้ยกำ โดดเล่นนะมาเล่น ปุ๊บเราก็วาไปแล้วไปเก็บโอ้โหแม่งกูเล่นสองตัวมึงมีหลายลูกอย่างวะ โอ้โอ้โทษ
เล่นสอนแล้ว
ครับ
ผม
ถ้าเสียงคีย์บอร์ดผมแรงผมขอโทษเลยครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะแบบตั้งแต่ต้นคลิปผมจะเปิดเพลงรอเลยครับ ไม่มีอะไรเดี๋ยวมันน่าเบื่อเปิดเพลงให้ฟังเล่นไปเพลงโง่ๆครับ
ในการนี้ไม่เป็นเลยครับ
ผมก็ตีมังกรไปเรื่อยๆครับแล้วก็จบครับมังกรนี้ตีเข้าง่ายมากครับนี่ไฟนี้ไม่ต้องไปกลัวครับ
แต่ถ้า เออแต่ถ้ามึงพ่นไฟสีแดง
โอ้คุณไม่ตายแน่นอนครับผมจะพาคุณผ่านให้ดูครับ เนี่ยชนเข้าไป
ครับ
ชนเข้าไป
ชนเลย
ชนเข้าไปครับ
ครับ
ชนเข้าไปครับ อันนี้เราตัวหากัน แล้วมันกระโดดย่อหนึ่งก็ กำกำ ตาย
กำมือกำมือ
ครั้งเดียวครับตอนนี้ต้องระวังไฟแดง เราต้องอยู่ด้านที่ทางห่างกัน นั่นตายหา ครับอุ้ยครับนี่ นะครับเจอแล้วอีกด่านหนึ่งครับ
ไม่เป็นเลยครับ
พอดีความแม่คือจิตวิญญาณนะครับถุย อือหือมังกรสุดหล่อ ลิงระยิบระยับ
โอ้ย
โอ้โห
มันจอนนี่มันลอยอยู่ตรงนี้เป็น
ไม่ ถ้าเป็นมังกรขั้นสามในตรงสวนสาธารณะ
พอดี พอดีเล่นตัวอย่าง
โอ้โหห้าดาวครั้งแรกโอ้โห เยี่ยม
เ
เดี๋ยวเราไปด่าน
อันนี้เคยได้ที่ไหน
นี้ดีกว่านะ เอ้ยเดี๋ยวดูด่านด่านเอ่อทำไม
ประเด็นเด่นประเด็นเด่นน้ำขอแต่ห้องหนึ่งตัวรอบ
มึงมึงก็อย่าแต่งตัวสิครับ
ทำไมทำไม
ไม่งั้นมึงก็ออกไม่ได้ครับเนี่ย โอ้
ไปไปใจไม่ใช่
เออ ไอ้เหี้ย คิดว่าแม่งไม่อยากพูดเป็นผู้ดีแล้วแม่งกากอะ
เฮ้ยมึงใจเย็นใจเย็น
โอ้โทษครับโทษครับ
ตอนนี้ผมว่าเล่นไม่เป็นเลยครับ
โอ้ยกำเสือกกดเข้าไปห้องแต่งตัวไม่เป็นไรครับโชว์ของเลยครับ ตุ๊กตาโมเอเอโอนี่นี่มันเป็นนี้ผม
ยุกิยุกิ
ยูกิผมก็มีครับ นี่มังกรนะครับเอาไปขั้นสามมาแล้วครับ นี่ชุดอากอนนะ
มาเลยครับพี่มาเลยครับ
กูขอโทษครับ ตอนนี้กูออกจากห้องแต่งตัวไม่ได้แล้วเพราะกูเสือกกดห้องแต่งตัวกูขอโทษด้วย ทุกป่าครับ เอ้ยมัน เรามาเล่นด่านสามสิบคนให้ดูกันเลยนะ
เฮียเฮียนะครับ
ผมด่านสามเราเล่นทุกด่านให้ดูครับถ้าเฟลขอโทษด้วยครับ
อาจจะมีอาจจะมีกับท่านผู้ชมก็มาก็มาอย่างชมเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม เออเรามาเจอ
อาจจะมีพลังงานจะมีพลังงานชนิดหนึ่ง
ตอนไหนคุณจะออกจากห้องนี้ได้ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ช่วย
มันไม่ง่ายเลยที่จะออกให้ได้
ก็มันก็ไม่ยาก
ก็มันไม่ง่าย เออตอนช่วงแรกๆมันอาจจะเป็นเสียงเอ็กโคเสียงสะท้อนนะครับเพราะลำโพงผมอยู่ใกล้ๆครับขอโทษด้วยครับ
นะครับ
เมื่อไหร่มึงจะออกครับ
ชอบมากเลย
มึงเข้ามาสิ
เฮ้ยยูกิใส่ชุดมังกรน้องไม่สวย
มึงเข้ามาเนี่ยมึงออกเถอะ
ใส่คำออกชื่อ
โอ้ย กูจะได้เตะมึงออกแทนเลย
เล่นคนเดียวไม่ได้หรอครับ
กูรู้ว่ากูเล่นคนเดียวไม่ได้กูไปเล่นห้องอื่นก็ได้ไม่เกี่ยว ตอนไหนมึงจะกดสักทีครับขอร้องครับ
โล่งโจ้ง โล่งโจ้งผมโล่งโจ้งครับ
เพื่อนผมแค่สองคนแม่โคตรอัดตัว
ที่ออกมาได้ที่ออกมาได้ครับ
เออสารนาครับ เดี๋ยวจะคัดก่อนนะครับเดี๋ยวไปตอนที่เล่นได้ครับ
โอเคได้
แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับกลับมาแล้วครับจนกว่าจะออกได้
ใช้เวลาไปสองชั่วโมงกว่า
เออสองชั่วโมงของมึง เท่ากับสี่อันนี้ใช้เวลาไปสิบวิคัดสิบวิปุ๊บมาปั๊บเลยโคตรเที่ยครับ ไม่อะไรอ่ะเรื่องนี้ไม่ใช่อุปสรรค
ไม่ถึงสิบวิครับห้าวิก็จบ
ไม่เลย เดี๋ยวกดลงไปครับกด
ไม่ลืม
มึง
ด่านนี้เล่นไงครับ
ก็ชนชนชนไปอย่างนั้นแหละครับตอนนี้กูก็แป๊กตลอดครับ
คนนี้แป๊กตลอดเลยนะครับ
กูไม่เคยลงดีกับพระเจ้าเลยลงแป๊กตลอดนะ
คุณอากาศครับ
ขอโทษครับมึงหนึ่งหนึ่งโชว์ได้นะฮะ วันนี้จะมาเล่นบอสสามสิบคนของเทลเถื่อนให้ดูเล่นๆเฉยไม่มีอะไรทำ พอดีว่างๆ
แต่คุณทำไม
มึง
ไม่ชนเหรอครับรู้สึกครับ
ไม่พอใจครับกูรอเกตดีกว่านี้โย่ระบดรง ถ้ามึงยืนนะก็ไม่เข้า
เท่ดีครับเท่ดี
นี่ครับถ้าเราเล่นแบบของเถื่อนนี้ถ้ายืนเฉยมันจะตีไม่แบบเราไม่ได้เกตเราเราจะยืนตีไม่เข้าครับเราต้องเกตก่อน
ดูแล้วไม่ผมไม่ผมเป็นด้วยนะครับ ห้ามตกครับ
มึงอย่ามาขัดสิครับ จำ กำ
ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ผมตกครับ
โอ้ขอบคุณครับที่ตกครับ
ทำไมครับคุณเลี้ยวอ่ะ
เฮ้ยอย่าโอ้
ผมแค่อ่อนไว้โชว์
นี่ครับสองดอกตายครับ พอดีใส่ ตอนแรกๆพวกคุณจะเห็นอลินอยู่นะครับ
พอดีว่าผมปวดเล่นนะครับขออะไรนะครับ
ไม่เป็นไร
เลยไม่ได้โชว์ครับแพ้เลย
ขอโทษไม่เป็นไร ต่อไปเราจะไปเล่นด่านไฟนรกโลกันกันนะครับ
ง่ายจริง
ไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ยาก
แรง วันนี้มันยังกาไปสำหรับพวกคุณนะ
เย้เดี๋ยวผมเอาตัวโกงๆนะ
มานะเดี๋ยวผมสร้างเลยนะ
ผมเอาอาเบลผีแบบเกิดมาดี
ตอนนี้ประเด็นไม่ใช่ อาเบลประเด็นคือจะออกจากห้องนั้นได้ไหม กดเลยครับขอบคุณครับโอ้อาเบลกากมากครับเนี้ยตัวกากครับ
พอดีว่ามันเร็วให้ครับ พอดีว่ามันทำมันเร็วให้ครับ
โอเค
ถือว่า
เลิกพูดไอ้เขาทำแม่งเสียเวลา รู้สึกเหี้ย
โอ้มันมาสามสิบนาทีเลยสองตัวนี้
เลยเลยกาก โอ้สองคนกลัวเหี้ยเลย
แล้วเราสองคนนะครับ
ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ฮอนยิ่งขี้เกียจเล่น ตอนนี้เล่นเถื่อนๆมากกว่าเยอะ อ่าเรานี่ดูครับจะลงแป๊กไหม
เออ มันลืมอ่ะ น่าจะเอาโกดธรรมดานะมันเปลี่ยนแล้ว
โอ้แป๊กตลอดแต่ไอ้เหี้ยต่อมันไม่แป๊ก
อาจจะดีได้
ชิบหายสัส พี่
มันไม่แก่
แข่งได้นะครับ
อืมกินตรงนี้ครับ
มังกรทองเดี๋ยวเจอมังกรทอง
โอ้ผมเอาเยอะนะครับ
ท่านผู้ชมครับรอดูมังกรทองผมเลยนะครับ พูดแม่งโคตรเหี้ย เก่งไหม
นี่ครับ
เห็นแล้วนี่ก็ โอ้ย
อะไรครับอะไรครับคุณชาตรี
อืมเกือบ นี่ตายตัวนี้อันตราย เราไม่ควรจะเกตใส่ตัวนี้นะมันทำให้ตายแบบนี้นะครับ <laughs> ว้าวเฟล
เอามันตายเหรอครับ
ขอคัดกันครับ เออเราจะมาเอาใหม่กันนะครับพอดีไม่ได้ตัดไปตอนนั้นเดี๋ยวกดกันเลยเอาใหม่นะครับ <laughs> ช่วงเมื่อกี้แม่งเฟลครับ ทำเหี้ยอะไรแม่งไม่ได้ กูบอกดีอย่าไปเกตใส่กูเสือเกตใส่แม่งโคตรเหี้ยครับขอโทษนะครับ
มันโง่ครับต้องมึงอย่างไรฟัง
ครับครับครับ
อ่อนไหว
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งกับกูไหมครับ
ถ้ามันดันรอบนี้ไม่ติดแสดงว่ามันอ่อน
โอเคถ้ากูแดด <laughs> ตอนนี้ไม่ติดกูถือว่ากูอ่อนแต่กูแดดติดกูไม่อ่อนนะ ไงความเป็นทำกูแดดไม่พลาด
ครับต้องด่ามันต้องพูดอย่างนี้ครับมันถึงจะแดนติดตลอดครับก็ตาย
ใช่ เออมันอาจมีพลังงานของพะแนงหมูก็ได้นะ
อ่อนดอยคุณไม่เข้าใจ
มันอาจเป็นพลังงานของพะแนงหมูก็ได้ นี่แล้วก็กรีดมาเลยครับตรงนี้ นี่โอ้ อ่าผมไม่เป็นทางเฟลอีกแล้วครับ ผมจะยืนรอให้เกณฑ์แม่งหมดนะครับ
คุณก็รอให้เกมมันหมดก่อนครับอย่างโง่ครับ
ขอโทษครับ
เกมผมมันก็นานเกินครับ
เออของกูก็น่าอ่าบายดีครับ
เอาคุณยิงเกมแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้ผมเน้นแบบชนบอสไม่ได้เน้นเกม แต่ผมอ่านภาษาส้นตีนนี้ไม่ออกครับ
โทษครับผมขอโทษ โทษ
กูไม่รู้ว่าเกตหรือชนบอสอะไรอันไหนกันแน่ผมไม่รู้
เอาละครับผมเพิ่มของกันไม่น่าร้านแกนะครับ
เออไม่เป็นไร อ่ะโดนดอกที่หนึ่งดอกหนึ่งตายครับและ
เอาผมผมยังไม่เลย
นี่ครับตำไม่ไล่ตำมันไม่ได้ครับเราต้อง ให้เกณฑ์หมดนะอ่าหมดแล้วไปต่อเลยครับ หนึ่งสองสามวี เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมบอสฟิวชั่นกัน
เอาเดี๋ยวครับทำไมมันตายง่าย
โอเคนี้เขาได้โชว์โหดแล้วครับ
ผมไม่ได้เกิดนานเกินครับ
อ่าผมไปก่อนนะครับ วันนี้คุณตอเขาได้โชว์โหดไปแล้วครับตอนนี้ผมขอโชว์บ้างครับ <laughs> ดอกเดียวผมจะปิดฉากเองครับ
นี่ครับรอผมก่อนครับ
คนนี้เป็นคนปิดฉากเองครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เกินเลยครับ
รายการเออขอเออเออยังยังครับผมจะให้ดูว่าการตีบวกกับลีนมันยากแค่ไหนเราดูครับ เดี๋ยว
จบเลยครับ หนักใจมากเลยครับ
โอ้อย่าร้องโอ้ยได้อันดับหนึ่งเก่งกว่าผมแน่ ผมอาจจะพูด <coughs> อ่ะอืมอ่ะอืมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดส้นตีนให้ครับมาถอดฟอง
<coughs> เนี่ยเนี่ยเราจะออกจากห้องกันครับ
เล็บบายครับ
มาดูในครับอืมเออไม่ใช่อลินผมไหนมาเออนี่ อันนี้ทอสอช่องแม่งนี่ครับอลินครับ
ดูปากครับโชว์
<laughs> กูขอโทษนะทุย เนี่ยนี่ ถ้าคุณอ่านเอาคุณอ่านแล้วผมอ่านว่าผมตีบวกมั่วครับ แดงหมด แต่มันก็ไม่ง่าย
คุณโชว์ของใน ในร้านค้าหน่อย
<laughs> ผมร้านผม <laughs> อะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวคนอื่นเขาอยากเล่นบ้างครับ
คือ เมื่อก่อนเนี่ยอันนี้มันนังไอ้พวกเศษเบี้ยฮะเมื่อก่อนนี้เราจะมาดูเนี่ย ดู มังกรเลือดครับ ตรงนี้ครับเนี่ย
เราจะใส่ชุดของยูกิแบบเซ็กซี่เลยครับ
มัน เออยังไงเขาเรียกอะไรสี่เดือนครับ
เซ็กซี่เลย
พอดีแคสน่าจะปัดของเถื่อนนะสี่เดือนนะสบาย อันนี้ฟอร์จูนนะครับอันนี้คืออาลาเดียนนี่คือต้นกล้า
ยูกิแม่งมันใหญ่ครับ
นี่ครับร้านที่ผมแต่งมาโชว์ดูเล่นๆเฉยๆครับ เนี่ย
ยูกิแม่งมัน
เวลาถ้าได้แบบผมแนะนำนะครับเออไหนวะ ไอ้สัตว์แม่งอยู่ไหนเออเนี่ยอากอนนะครับได้เอ๊ะเอาเบลได้ด้วยเหรอ ครับ
เอาไม่ได้ครับ
เอ้ากำ เนี่ยถ้าได้อาร์กอนนี้ผมแนะนำแบบ ใส่อาเบลไปเลยครับดูอาเบลผมครับ
ขนาดให้มันแดกอาหารมันยังไม่แดก
มาดิสัก เออไม่อันนี้เอออันนี้ไม่ได้ใส่อากอนนะครับผมใส่แบบกากๆอันนี้ชื่อแข่งผมแบบอากอนอยู่ไหนวะนี่ รอมันหนึ่งนี่ครับ อากอนนะครับ
โชว์กากอีกแล้ว
โอ้ มึงหุบปากก่อนครับ เนี่ยอันนี้ผมใส่แบบเน้นชนบอสแต่
โชว์กากอีกแล้ว
ชนก็กาก ผมใส่แบบนี้ดีกว่าไหนวะ
โชว์กากอีกแล้ว
นี่ครับ ใส่มงกุฎเลยปิดไปครับผ้าปิดปาก
โชว์กากอีกแล้ว
นี่ไม่หมด ผู้อีดอกมึงหุบปากไปก่อนครับขอโทษครับ
โชว์กากอีก
แป๊บนึงครับ ปิดเสียงกระดีน่ามก่อนครับ โอเคครับปิดแล้วเรียบร้อย นี่มันเหลือช่องเดียวครับ ก็ไปลุ้นใบส้มตีนอะไรไม่รู้ สักอย่างหนึ่ง ไหนวะ ดูอะไรอีก เออเอา กำเออเซ็ตส้มตีนเลย โอ้ยกะไม่ดู นี่ เดี๋ยว เราเลยเปิดเสียงกะลีน่าของน้องตอก่อนเดี๋ยวน้องตอร้องให้ อ่าต่อ
พ่อมึงตัว
แม่มึงเหรอครับ โอเค